ดินสวยนะแถวนี้ดินสวยดินดำเมี่ยมเลย นี่ จังหวัดบุรีรัมย์เรานะอำเภอห้วยลาดวันนี้มาไกลหน่อยนะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ โหถอยจะชนกัน เกือบได้ช็อตเด็ดนะเมื่อกี้นะถอยเกือบชนกัน เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่ วันนี้มาไกลครับอำเภอห้วยลาดนะ งานทำทางเข้าวัดครับ ระยะทางก็ไกลอยู่นะ ถึงไม่สิบสิบกิโล ทำทางเข้าวัดครับ อยู่เลียบทางรถไฟเลยนะวันนี้นะ นู่นทางรถไฟครับที่เห็นตรงสูงอยู่ทางรถไฟนะ นู่นนะ มีสามทีมงานนะรับงานนี้ครับงานใหญ่นะป๋าเด่นรับงานใหญ่อีกแล้วครับ นี่ อ๋อ ลืมบอกไปที่ปุ้งกีเหมือนเหมือนปุ้งกีอ๋อ เป็นเสริมนะเสริมปุ้งกี ศูนย์จุดหกห้า ได้ครับปุ้งกีนี่นะ เก่านอกนะครับคันนี้นะ มิตซูบิชินะซาซิสร้อยสามสิบห้าครับ ยู เอส เป็นตูดหม้อครับ ถือว่ารออยู่นะ หาแท็กกว้างแปดสิบเซนครับ แคเรียหนึ่งลูกรุ่นเลอร์น่าจะ ยังไม่เห็นนะน่าจะแปดไม่ถึงแปดหรอก เป็นช่วงล่างธรรมดานะไม่ใช่ แอล ซี ครับช่วงนี้ไม่ใช่คือช่วงล่างพิเศษนะ นี่น้องฟอร์ดครับ น้องฟอร์ดมาร่วมกับ ทีมงานผู้ใหญ่ปาล์มนะ อำเภอห้วยลาดครับ จังหวัดบุรีรัมย์เรานะ วันนี้เรามาวิ่งไกลครับ นอนปากบ่อกันนะ ทีมงานปาเด่นเรา ขึ้นหลังเสือเหมือนกันนะ นี่ ดินสวยนะแถวนี้ดินสวยดินดำเมี่ยมเลย นี่ ถือว่าดินนี่สวยมากเลยหน้าดินสวยครับ เป็นลอกนานะ ลอกลึกเลยทีเดียวครับ ระยะลอกอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเลยนะ หนาๆเลยครับ เหมาะกับบุ้งกีเลย นี่ เรามาดูตูดหม้อกันบ้าง งาน จัดนอกมาเลยครับ ถือว่าสภาพดีนะ นี่มีเมกาคันนี้ใส่หมวก ใส่หมวกเลสสวยอยู่นะ สีเอฟเฟกต์นะ รถรอครับ จังหวัดบุรีรัมย์เรานะอำเภอห้วยลาดวันนี้มาไกลหน่อยนะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เออ น้องฟอร์ดน้องฟอร์ด อีซูซุนี่คนใช้เยอะเหมือนกันนะ ป๋าทิงเราไม่ได้มาค่ายฮิโน่เรามีอยู่กี่คันไม่ได้มาโอ้โหวันนี้ สงสัยกล้องตัดอีกแล้วครับ ต้องขอไปท่านผู้ชมไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยช่วงนี้วุ่นๆอยู่กับพาลูกสาวคนโตสอบนะครับนะ สอบเข้ามหาลัยแล้วครับ ฝากทุกท่านช่วยกัน รับชมคลิปเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อ๊อดดั้มซิ่งนะ เพื่อเป็นทุนการศึกษา ไอ พี โอ เอ ด้วยครับ นี่ ขึ้นมหาลัยแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ถอยจะชนกัน โอ้ย หวัดเสียวครับหวัดเสียว โอ้ยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยใจเย็นนะ <laughs> มองไม่เห็นครับ เกือบชนกันแล้วนะเมื่อกี้นะ นี่ป๋า มาดูทีมงานเราอยู่ตรงข้ามกันเองครับ เกือบได้ช็อตเด็ดนะเมื่อกี้นะถอยเกือบชนกัน แย่งคิวกันครับ ทำงานอยู่ติดกันเลยนะ <coughs> พี่ร็อกครับพี่ร็อก คันนี้ร้อยเจ็ดห้าหรือร้อยเก้าห้า นี่ ดูการทำงานคล่องตัวดีเหมือนกันนะ ควันแทบไม่มีเลยครับ เครื่องแน่นเปี้ยเลยนะ อ้าวทีนี้มา เมกาซีดีห้าร้อยเราครับ นี่ ไปนู่นเลย วับ นี่ อิสุเดก้าครับ รถหล่อครับรถหล่อ นี่ เออเหมือนรถ เหมือนรถเสียนุ้ยรถรถคันนี้ สไตล์เหมือนกันเลย เสียนุ้ยบุรีรัมย์ครับขออนุญาตเอ่ยนามนะ นี่ เดี๋ยวจะไปถ่ายหน้างานเทให้ดูครับ ทำทางนะ ปูทางยาวๆเลย เดี๋ยวไปกับรถป๋าเจ๊ก นี่ อยู่กับทีมงานเอาเดี๋ยวขึ้นรถป๋าเจ๊กไปครับ อ่ะ อ่าโอเคครับผมไปดูหน้างานเทครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ